สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องทีเด็กกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกูชี่ทั้งหมดที่มีเลยนะคะ ก็เป็นแบบสกูชี่คอลเลคชันแล้วนะคะ แบบจัดอะไรแบบแยกสกูชี่นะคะ มาดูห้าในกล่องกิฟเป็นกล่องเซเว่นนะคะ นี่ แกะออกมา อันนี้นะคะปังยิ้มกับขนมสุกี้นะคะ จะเป็นสองชิ้นแรกที่เรามีเลยนะ ที่ซื้อมาจากหนูเด็กโคราชนะคะ ไปทำอะไร
อ่า
สโลมาก แล้วก็ ก็เก็บไว้ส่วนอันนี้นะคะก็ เอ้ยเดี๋ยวดูใกล้ๆกัน สโลนะคะ
นั่งที่เดิมแล้วเขาซูมไปแล้ว
นี่แน่ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นสโลนะคะ ก็เรียกว่าเร็วมากเลยนะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็น บันโนสีนะคะ ก็สีเริ่มจางนะ
ไม่ต้องเอามาใกล้
แล้วก็บอกเลยนะคะว่า อันนี้นะคะก็ เนื้อแน่นแล้วก็ สีก็เริ่มจางนะคะสีก็ แล้วก็ตำหนิตรงสีเราแบบนี้นะคะ สีจะ สโลนิดหน่อยนะ แต่ก็สโลกว่านี้นะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ยเราคิดว่าสโลนะแต่ความจริงไม่สโลนะ ก็มันน่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะส่วนนี้นะคะก็จะเป็นซาลาเปาโมเนโทมะนะคะ
ไม่ดี
ดำนะคะก็คือสกูชี่อันนี้นะคะ เห็นไหม เล่นบ่อยมากนะคะ ก็ตอนที่จะซื้อมานะคะ ก็เล่นบ่อยนะคะ แล้วก็มีตำหนิด้วยนะคะ นี่เห็นไหมตรงจุกมันด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นบันนะคะ ยังไม่มีใครตั้งชื่อให้เลยนะ อันนี้นะคะ ก็ซื้อมาที่หลังนะคะ แต่มีตำหนิโหดมากนะคะ เห็นไหม มันแบบรอยแตกร้าวนี่นะคะ ก็มีเยอะมาก อันนี้ก็เหมือนกันข้างหลังเลยนะคะ แต่ก็สโลเท่า อะไรนะ ของแท้เลยนะคะ สโลมาก โอเคมาดูอันสุดท้ายของเรากันนะคะเออไม่ใช่ยังมีอันเล็กนะคะ อันเล็กมากเลย ชื่อว่าบอลเค้กนะคะ ที่เรา เป็นสกุชี่ เคย <coughs> ใช่แล้วแบบสโลนะ นี่ค่ะบอลเค้กค นี่น่ารักไหม น่ารักมากๆเลย นี่นะคะ ก็อันนี้เริ่มลอกแล้วนะ ก็แบบเป็นตำหนินะคะ ก็เป็นรอยแตกแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะ Red Angel นะคะ ก็ส่งตรงมาจาก ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
เหรอ ประเทศญี่ปุ่นกับประเทศเจแปนนี่อยู่ใกล้กันไหม
ประเทศเดียวกัน อันนี้นะคะก็เป็นแพ็กเกจเขาค่ะ อันนี้นะคะก็กาวก็แปะไม่ได้แล้วนะคะ
แพ็กเกจกับ pocket นี่อย่างเดียวกันใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ใช่อย่างเดียวกัน นี่นะคะแพ็กเกจเขาก็ยับ มากเลย นี่นะคะก็มีคำเตือนอยู่ข้างหลังด้วยนะคะว่าห้ามกิน อันนี้นะคะก็ไม่ใช่ของเล่นนะคะก็จะอ่านให้ฟังนะคะ ก็เคยอ่านนะสินค้านี้ไม่ใช่ของเล่นเป็นสินค้าธรรมดาทั่วไปไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปี หากจะเล่นควรมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ชิด และให้เล่นอย่างถูกวิธี
ได้เวลาเป๊ะเลยเหรอ
สินค้านี้ไม่ใช่ของกิน
ได้เวลาเป๊ะเลยกลับไปถูบ้านเหรอ
เรียกมา แป๊บนึงห้ามนำเข้าปากเด็ดขาดอาจจะทำให้ติดคอและหายใจไม่ออกได้ ควรเก็บให้ห่างจาก มือเด็กเล็กสำหรับสินค้าที่มีพวงกุญแจไม่ควรนำมาพันรอบนิ้ว
No no no
เพราะอาจทำให้นิ้วเกิดบาดแผลได้นะคะ
ด้วยนั้นน่ะ
นี่ แพ็กเกจเขาก็ยับมากเลยนะคะ
รีวิว
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีลายเส้นบูมค่ะ
แสดงมันแห้งแล้วเขาใส่เองเนี่ย
แล้วก็มีปีกด้านหลัง
อะไรอ่ะเล่นอะไรกัน
มันจะลง YouTube
สโล
เอาเลย
ไหนอ่ะแล้วคุณไป
โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ไหนอะไร 700ของดาวอ่ะ
Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย